อ้าวสวัสดีครับเป็นแฟน ผู้ติดตามทางช่องถวิล ภูศรีมื้อนี้ผม ได้มีโอกาสมาทางอำเภอนาดูนอำเภอนาเชือกพี่เนาะครับเนาะ มารับรถของพ่อสมศักดิ์ปะวะผ้าเนาะปะวะถา ทาง ตำบล ตำบลหยังก่อตา
ตำบลสำโรง
ตำบลสำโรงเนาะตำบลสำโรงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเฮา ซึ่งได้มา ตั้งแต่ตีสี่ย่านมัน สายเพราะรับรถเข้าไปทำอีกขั้นหนึ่งของ พอ สมศักดิ์ทางบ้าน ขีตุนนะครับเด้อ จังไดก็ ฝากติดตามหลังจากเอาไปเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิได้เอาเข้ามาทำงานเป็นรถ ใช้ภายในครอบครัวหากว่าท่านใด ยัง บ่ท่านได้มีเนาะ บ่ท่านได้มีรถ เป็นของตัวเองก็เฮาก็ มีทางเลือกให้พี่น้องได้ ได้ได้ได้เลือกใช้ในการรถที่ว่ารถไถนาเฮาเนี่ยบ่ต้องไปขายถิ่มเด้อครับเด้อมันมันมีประโยชน์หลาย ลดต้นทุนทำงานได้จริง นี่ก็เฮาก็มาทางสารคามรับเข้าไปอีกสุดนี้ก็คงสิใกล้สิเต็มโควต้าเลยนะครับเด้อเพราะว่ามันมันมันหลายเหลือเกิน ซึ่งเฮาสิ ได้ได้ทำมันก็ อาจสิบ่บ่บ่ทันตามเวลา นี่ก็จะเป็น รถของ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยก็สิเป็น อาร์ ที สิบแรงเนาะครับเนาะเป็นรถตัวใหม่อยู่โค้งรู้สึกว่าใหม่เอี่ยมเลยโค้งบิ๊กจิ๋วแปดแปด จังไดก็ฝากติดตามเลยเด้อครับเด้อ ตาเบิ่งทางช่องไหนเห็นผม เห็นเห็นช่องถวิล
ถวิล ถวิล ภูศรีแหละ
เอ่อ
YouTube
เบิ่งเบิ่งใน YouTube ช่องของผมเลยบ่ครับ
แม่น
ครับผมอ้าวเพิ่นก็ได้ติดตามทาง YouTube มาตลอด เพิ่นก็ได้เบิ่งมาเป็นเวลาสองปีแล้วแม่นบ่
ครับ
สองสองปีแล้วเนาะ สองปีก็เจ้าค่อยตัดสินใจเพิ่นก็ได้เทศว่า
ตาม ติดตามแล้ว ติดตามมาทีแรกเลยล่ะ
ติดตามมาตั้งแต่เทื่อแรกแล้วเพิ่นก็ เป็นเวลาสองปีเจ้าค่อยได้ตัดสินใจนะครับเนาะตัดสินใจว่าได้ ได้ ให้มารับรถไปเฮ็ดไปทำซึ่ง เพิ่นก็คงจะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเฮาก็ภูมิใจที่เพิ่นได้
มันมันมันหลายขายหลายขายแล้วติดตามหลายขายแล้ว
ครับผม ครับโอ้ ท่านก็บอกบอกว่าเบิ่งหลายค่ายเปรียบเทียบใส่กันมาหมดเพิ่นก็ว่าคงสิสมบูรณ์แบบกว่าหมู่สำหรับค่ายถวิลเพิ่นก็ คงสิ มีความในใจเพิ่นอยู่หั่นแหละเนาะครับเออนี่ก็เป็นบ้าน บ้านฉีตุนเนาะครับเนาะบ้านฉีตุนเฮา ทางตำบลสำโรงอำเภอ
น่าเชื่อ
นาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้มีโอกาสได้มารับรถของพ่อสมศักดิ์ แล้วจังไดก็คงสิบ่ได้อยู่นานเด้อครับเด้อในคลิปนี้ก็คงสิบ่บ่บ่หลายเฮาก็สิได้เดินทางไปเพราะว่า งานมันเร่งหลายเสียเหลือเกินจังไดก็ เจ้าค่อยติดตามคลิปต่อไปหลังจาก นำเข้าไปถึงอู่เฮาแล้วก็จังค่อยติดตามเด้อครับเด้อ อ้าวคลิปนี้ก็คงสิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะอ้าวกราบขอสวัสดีครับตา
ครับ
ครับผม